สวัสดีทุกท่านครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องของเรือนชะตากันนะครับ ว่าเรือนชะตาที่หนึ่งถึงเรือนชะตาที่สิบสองนี้เอ่อเรือนชะตาไหนสำคัญ เรือนชะตาไหนไม่สำคัญนะครับ ทางโหราศาสตร์ยูเรเนียนเราก็จะแจกแจงเรือนชะตาออกมาเป็น สามภาคนะครับสามภาคก็คือเรือนชะตาที่หนึ่ง ถึงสี่ถือว่าเป็นเรือนเด็กๆนะครับ เป็นเรือนชะตาที่ เปรียบเสมือนกับเด็กเพิ่งแรกเกิดเลยนะครับ คือเรือนชะตาที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ส่วนเรือนชะตาที่ห้า ห้า หก เจ็ด แปด จะเป็นเรือนชะตาวัยกำลังหนุ่มกำลังสาวกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นหรือสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ เรือนชะตาบั้นปลายก็คือเรือนชะตาที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสองนะครับ ก็จะเป็นเรือนชะตาบั้นปลายของของดวงชะตาหรือของชะตาชีวิตนะครับ หากท่านเล่นหุ้นนะครับ หากท่านเล่นหุ้นหรือดูดวงชะตาของตัวท่านเองนะครับ ถามว่าเราสนใจหุ้นที่ ดาวกำลังโคจร จากเรือนไหนไปเรือนไหนนะครับ เท่าที่สอนมาสิบปีนะครับ แล้วก็วิจัยมาสิบเก้าปีนะครับ ตำแหน่งดวงดาวซึ่งมีความปราดเปรียว แล้วก็จะทำให้หุ้นเริ่มเล่น รุนแรง เริ่มเล่นดี เริ่มเล่นทำกำไรได้อย่างมากมายมหาศาลนะครับ จะเริ่มต้นที่เรือนชะตาที่สี่ไปห้านะครับ เรือนชะตาที่สี่ไปห้านะครับ ไม่ว่าตำแหน่งดาวอาทิตย์จรประจำเดือน กำลังโคจรอยู่ในเรือนชะตาที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็อาจจะมีการเล่นที่เบาบางกว่าเรือนชะตาที่ห้าขึ้นไปนะครับ แม้กระทั่งวงรอบดาวจันทร์จรนะครับ ถ้าวงรอบดาวจันทร์จรถ้าท่านดู เป็นเดือนนะครับ เราก็จะสนใจวงรอบดาวจันทร์จร ซึ่งกำลังโคจรจากสี่ไปห้านะครับ แม้กระทั่งดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งโชคลาภประจำปีนะครับ เราก็จะมาสนใจ หุ้นที่มีดาวพฤหัสบดี กำลังโคจรเปลี่ยนแปลงจากเรือนสี่ไปห้านะครับ